ดาก็โชคดีค่ะ ที่มีแฟนเป็นตำรวจน้ำดีอย่างคุณ
เป็นแฟนแล้ว เป็นมากกว่าแฟนได้หรือยัง
ในที่สุดตำรวจก็สามารถปิดมหากาพย์คดีฆาตกรรมเสี่ยภูมิพัฒน์เจ้าพ่อรีไซเคิลรายใหญ่ซึ่งเสียชีวิตเนื่องจากฆาตกรรมอำพรางเมื่อหลายปีก่อน ภาพที่ถูกบันทึกไว้ใน memory card กล้องวงจรปิดเปิดเผยให้เห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนยิงเสี่ยภูมิพัฒน์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันได้ว่านายแสงชัยเป็นคนนำร่างที่เสียชีวิตของเสี่ยภูมิพัฒน์ไปทับบนร่างของนางดาหวันบนเตียงก่อนจะตัดฉากให้ดูเหมือนว่าทั้งคู่นัดพบกัน เมื่อนายทศสามีของนางดาหวันมาเจอจึงเกิดการเข้าใจผิดภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นชัดเจนว่านายทศบุญค้ำคูณที่ถูกตัดสินโดยศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ว่ามีความผิดในข้อหาฆ่าคนตาย ที่สุดแล้วเป็นเพียง แพะรับบาป ปัญหามลพิษทางน้ำเป็นหนึ่งในปัญหาที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงสิ่งหนึ่งที่ทุกฝ่ายพยายามแก้ไขคือการทิ้งขยะพลาสติกลงในแม่น้ำแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ให้หมดไปคือการปลูกฝังจิตสำนึกให้ทุกคนรู้สึกว่าต้องดูแลแม่น้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของกรุงเทพมหานคร ศิรดาเรืองไตรเลิศรายงาน
ครับ เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
สำหรับนักข่าวคนเก่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะด้า ที่ติดตามและทำข่าวพ่อผมจนถึงวันที่พ่อผมได้ออกจากคุก ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวใหญ่ คนคงไม่ให้ความสนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พ่อจะหลุดพ้นจากคำว่าฆาตกร
ได้แค่ทำตามหน้าที่ค่ะ ข่าวคือการนำเสนอความจริงให้มันรอบด้านแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้าคิดว่าคุณค่าของข่าวไม่ควรอยู่ที่เรตติ้ง มันอยู่ที่ว่า เราจะใช้สื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงมากกว่า
ผมโชคดีมาก ที่ได้แฟนที่มีอุดมการณ์อย่างคุณ
ดาก็โชคดีค่ะ ที่มีแฟนเป็นตำรวจน้ำดีอย่างคุณ หายากนะเนี่ย
เป็นแฟนแล้ว เป็นมากกว่าแฟนได้หรือยัง
ได้ค่ะถ้าคุณกล้าไปบอกพ่อแม่ด้านะว่าเรารักกัน
กล้าอยู่แล้ว เพราะผมจริงใจ ขอมั่นไว้เลยก็ได้นะ
เอาเป็นว่าลองอยู่ด้วยกันก่อน ถ้าอยู่ได้อะ เดี๋ยวค่อยแต่ง
ผมรับทุกเงื่อนไข ทำอะไรได้ ผมรักไปแล้ว